สวัสดีครับ อีสานคึดฮอดครับ หลังจากห่างหายกันไปนานพอสมควร โอ้ย บ่พอสมควรละ ห่างเกือบเลยพี่น้องนะครับ เนื่องจากว่าเกิดปัญหาทางช่องนะครับ ทางช่องยูทูบนะครับ เอา มื้อนี้นะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศหนาวๆ พร้อมกับสายลม <laughs> หนาวๆ พร้อมกับสายลมนะครับ กับว่าว 3 เมตรของตากิตินะครับ หลังจากที่พาพี่น้องไปเบิ่งคลังว่าวตากิติเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาตัวนี้ขึ้นนะครับ 3 เมตรนะครับ มีตาพัน ตาจุดนะครับ ตากิติสามคน บ่ฮู้ว่าสิไหวบ่ แต่ว่าลมนี่ลมดีนะครับ ก็คิดว่าบ่น่าจะได้วิ่ง แต่ว่าคิดว่าจะได้ซัดนะครับ เอาไปเบิ่งบรรยากาศครับ
โอ้ มื้อนี้สิเปิดงาน งานว่าว
เปิดงานครับ เปิดงาน
เปิดงาน เปิดงาน
เอาเลยครับ ไปแล้วนะครับ 3 เมตรของตากิตินะครับ ตาพันเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> ว่ามันติดแต่ซัดเอาซื่อๆ บ่ ตาพันเบิ่งท่องแล้ว ลมแฮงคืออยู่นะ นะครับ 3 เมตรของตากิตินะครับ ตาพัน ตาจุดนะครับ ทีมงานอีสานคึดฮอดยังคือเก่า ตากิติมาบ่นี่ คือติดถ่ายอยู่พุ่น 3 เมตรนะครับ มื้อนี้ลมดีดี เป็นตาเอาว่าวใหญ่ขึ้นขึ้นยังนี่ ลมแรงมากนะครับ เอานะครับ สิเบิ่งบรรยากาศช่วงนี้ครับ ครับ ช่องอีสานคึดฮอดครับ ตาพันยังอยู่คือเก่า ตาจุดยังก็ยังแข็งแรงอยู่ ตาพันตาจุดแข็งแรงคือเก่าพี่น้องนะ <laughs> ปีนี้บ่เห็นแล่นดอกมื้อนี้ <laughs> กำลังแล้วเขานี่เนาะตาพันนี่
แล้วพอดี
แล้วพอดีไป <laughs> แล้วเขาพอดีนะครับ เอานะครับ มาเบิ่งนำกันครับ 3 เมตร นี่เราก็แข็งแรง ปีกายเราบ่ค่อยแข็งแรง ปีนี้แข็งแรงมาปี <laughs> มาแล่นว่าวครับปีนี้ครับ เนี่ยครับ ตาพันกำลังแต่งนะครับ กำลังแต่งว่าว 3 เมตรนะครับ ตากิตีดึงถอยหลังไปอีกน้อยหนึ่งให้เชือกมันตึงนะครับผูกเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะซัดเอา ตากิตีนี่ ซัดเอานะครับ ตาพันกระตุกนิดนึง ตีกำลังไปนะครับไอ้ตาพันกระตุกนะครับเพราะว่าตาพันน่าจะ แข็งแรงกว่าไอ้ตากิตีเป็นคนสัตว์นะครับโอ้ลมแห้งอีหลีครับพี่น้องครับ ลมนรกแตกเลยพี่น้องครับ ลมนรกแตกเลยนะครับ แล้วนะครับ3 เมตรของตากิตินะครับ เอาไหวบ่เนาะผู้เฒ่านี่เนาะ ลมคือแห้งคักแท้ ลมแห้งครับลมแห้ง ตาพันตากิตินะครับตอนนี้กำลังลงไป กลางสนามเรียบร้อยแล้วนะครับ ตากิตินะครับไปแล้วครับตากิติครับไปแล้วตากิติครับตากิติ หางของนะครับ หางของ ฟางก็เลยไปบ่ได้ก็เลย เอียงไปทางหนึ่ง นะครับเอาไหมเริ่มไหม เอานะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ตาพันอยู่จุด ดึงเสือกนะครับบังคับตากิติเป็นคนสัตว์นะครับอีกรอบนะครับอีกรอบ มันวาวตัวใหญ่มันก็ติดยากแน่ธรรมดาพี่น้องครับ อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง ธนูไหวตากิตินะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ อีกหนึ่งรอบไป ไปครับไปไปไป แล้วครับ โอ้ยเสียงธนูครับพี่น้องครับ เสียงธนูเสียงไง เสียงไง เอาไปแล้วครับ3 เมตรขึ้นทั้งฟ้าแล้วครับ โอ้ เอาบ่ไหวแต่พันปล่อยเลย เสียงเสียดังวิวหนึ่ง ไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้ว3 เมตรนะครับ โอ้ยเสียงสนุกพี่น้องครับ3 เมตรนะครับสวยงาม นะครับสนุกดังดีนะครับตอนนี้ถอย ตาพันปล่อยเสียก เอาแล้วต่ำล้มอีกแล้ว โอ้ยเสียงสนุกครับ เสียงสนุกครับเสียงใหญ่ สนุกผู้เฒ่าโอ้ย ส้นวาวข่อยเด้อเจ้าน่ะ ขับดีๆเด้อเขาส้นวาวด้วยนะ นะครับ3 เมตรของตากิตีนะครับขอบคุณไอ้ซ้ายทางไหนผู้โทรหามางัน <laughs> กำลังถ่ายคลิปพอดีพี่น้องโอ้เดี๋ยวจะเข้าเด้อถ่ายคลิปจะเข้ากันพี่น้องนะครับ พี่น้องโทรหานะครับพี่น้อง FC วาวจากทางไหนบู นะครับเป็นโทรหานะครับเรียบร้อยนะครับ2 เมตรโอ้3 เมตรป่ะนะ ถามหาว่าเมตรวาว อัน160มีบ่มันนะโอ้160 เมตรมันกันทำสนามฟุตบอลหมดแล้ว160 เซนครับ ก็คือเมตร60นี่แหละครับตามหลักแล้วเนาะ เอานะครับ3 เมตรของตากิตีเรียบร้อยนะครับสนุดังดีนะครับมีตาพันตาจุดตากิตีนะครับ3 คนมื้อนี้ กองจองกองจองอยู่เทิงฟ้าก็ยังมีของตาพ่วนนะครับ คาราบาว ตาพ่วนคาราบาว แล้วก็อีกตัวหนึ่งข้างใต้นี่เป็นของตาพ่วนเงื่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นของจานไม้นะครับจานไม้สองตัวนะครับ ขอบคุณเสี่ยเบี้ยวนะครับทั้งจตุนะครับมาแบ่งปันไป นะครับเสี่ยเบี้ยวทั้งอำเภอจตุ นะครับอ้ายไส้ทั้งบ้านโนนงามน้ำ ของตากิตีกันยังเทเลอร์เทเลอร์อยู่พี่น้องครับนี่ดังซ่านะครับสไตล์ตากิตีนะครับสนุเสียงเถ่าขึ้นเจ้าของนั่นละโอ้ย <laughs> เอาบาปเล่าได้นี่ก็ได้ เดี๋ยวเราภารกิจมื้อนี้ครับ3 เมตรนะครับของตากิตี นะครับเรียบร้อยนะครับตาพันตาจุดนะครับทีมงานของ3 คนนี่ละแล้วไหนคือเขา3 คน
โอ้ว่าจะปลูกไว้ดิว่าอะไรได้ต่อ
บ่
มันจะพาเขาเรียน
มันสิพาคนเรียนบ่
ปลูกไว้
โอ้ตาพันต้องปลูกไว้นะครับกันยังมีวาวหลายตาพันตากิตีตาจุดนะครับ
ถ้านัก30 กิโล
หนัก30 กิโลขึ้นได้เลย นี่ครับโอ้สั้นกินดินครับพี่น้องครับ ว่าข้างบนครับ ครับพี่น้องครับเรียบร้อยนะครับ
เวลาขึ้นไปน้อยนิดเดียว
ลมแห้งลมแห้งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกสถานที่สู่หม่องสู่บ่อนนะครับที่การติดตามรับชมช่องอีสานคึดฮอดเอาตัวเดียวสักก้อนนะตากิติมันที่บ่ไหวนะครับเอาตัวเดียวสักก้อนนะครับ3 เมตรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บรรยากาศข้างเคียงเดี๋ยวผมถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ